วันนี้เรามาทำถั่วทอดกันนะคะ ถั่วทอดมันเป็นขนมโบราณนะ ทำง่ายไม่ยากนะคะ สมัยนี้ก็ราคาแพงนะ เราอยู่ว่างๆเราทำได้นะคะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้พอดีเป๊ะ ทำได้เลยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ ถั่วทอดของเรานะคะ จะกรอบนะคะแล้วแป้งกรอบเป็นแผ่นสวยนะคะ เรามาดูสูตรถั่วทอดกันนะคะ เราจะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ2ถ้วยตวงนะคะ แป้งมันนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ กะทินะคะ1ถ้วยตวงนะคะกะทิ1ถ้วยตวงนะคะ น้ำปูนใส1ถ้วยตวงครึ่งนะคะ ไข่ไก่นี่เราใช้2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราตอกแล้วเราใช้2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใช้มากแป้งจะฟูเกินนะคะ ถั่วลิสงนี่นะคะ4ถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทรายเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ประมาณ2กิโลนะคะ ทอดแล้วเราก็จะเหลือนะ แต่ใส่น้ำมันให้ท่วมยิ่งดีนะคะ ค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ เราผสมทุกส่วนเข้าด้วยกันแล้วเรากรองนะคะ แล้วถั่วลิสงเรานำไปล้างน้ำแล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ เรามาผสมส่วนผสมกันเลย เราเทส่วนผสมที่เป็นของแห้งเข้าด้วยกันนะคะ เราใส่กะทิลงไปเรากวนให้เข้ากันนะคะ โดยใช้ตะกร้อผสมแป้งนะ ผสมแป้งให้เนียนแล้วเรากรองนะคะ กรอง แล้วเราส่วนผสมของน้ำปูนเราค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ดูแป้งเหลวมากเหลวน้อยนะ เราใช้ตะกร้อผสมเนี่ย แป้งเขาจะเข้ากันดีนะคะ เข้ากันดีมากเลย เราผสมเสร็จเราพักแป้งไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วเราล้างถั่ว รอ 20 นาทีนี่พอดีถั่วเซ็ตตัวด้วยนะคะ ที่เราล้างไว้ ล้างแล้วให้แช่น้ำไว้ ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ล้างแล้วพักถั่วให้สะเด็ดน้ำ กรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราไปตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ รอแป้งใช้ได้แล้วเราไปทอดกันเลยนะคะ รอไปทอดกันเลย พิมพ์ทำขนมจะรูปร่างพิมพ์เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ จะมีขายที่ตลาดนะคะ ที่สำเพ็งมีแน่นอน แล้วก็ไปถามที่ร้านขายเครื่องทำขนมไทยนะคะ จะเป็นลักษณะพิมพ์ทองเหลืองแบบนี้นะ เราไปตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่พิมพ์นี่ทอดให้ร้อนก่อนนะคะ พอได้ แล้วพิมพ์เราทอดในน้ำมันร้อนมาแล้วนะคะ พอเราจะหยอดแป้งนะเราใส่ถั่วลงไปก่อนเลย แป้งเราหมักได้ที่มาแล้วนะคะ20 นาทีแล้วนะแป้งเขาจะเซ็ตตัวใส่แป้งประมาณนี้นะคะ ใส่ไม่เต็มพิมพ์นะครึ่งๆ ให้เขาเกาะถั่วได้แล้วเราลงไปทอดกันเลยนะคะเราลงไปทอดกันเลย เราค่อยๆหย่อนลงน้ำมันนะคะเราค่อยๆหย่อนลงน้ำมัน น้ำมันนี่เราต้องร้อนอุ่ยๆนะไม่ร้อนฟูๆนะ ร้อนอุ่ยๆนะคะ เราค่อยๆหย่อนให้แป้งเขาเซ็ตตัวเดี๋ยวเขาเซ็ตตัวเสร็จสูตรนี้เขาจะลอยขึ้นมาเองเราไม่ต้องแคะเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะลอยขึ้นมาเองเลย รอให้แป้งเซ็ตตัวนะคะแล้วเราวาง นะคะ เดี๋ยวสักพักพอแป้งเขาเซ็ตตัวแล้วแป้งจะลอยขึ้นมาเลยนะคะ แป้งเขาลอยขึ้นมาแล้วนะคะเป็นตัวสวยเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะ เราก็ปล่อยเขาทอดแล้วสักครู่เรากลับนะ เราจะกลับด้วยตะแกรง กลับน้ำมันนะคะ เราจะกลับ ด้วยตะแกรงกลับน้ำมัน ก็ปล่อยให้เขาลอยไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็ไปหยอดตัวใหม่กันเลยนะคะไปหยอดตัวใหม่กันเลยนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆ ให้สวยนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ไปจัดจานกันนะคะ เราก็กลับไปกลับมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราต้องใจเย็นเพราะการทอดถั่วเนี่ยต้องรอให้ถั่วเขาสุกนะคะ สุกแล้วจะกรอบ เราทอด กรอบหมดแล้วเราไปใส่โหลนะคะใส่โหลเตรียมไว้ โหลนี่จะเก็บลมนะคะถ้าเขาโดนลมมากเขาจะหายกรอบ เราไปใส่โหลเก็บนะคะเหมือนกับที่ร้านค้าที่เขาขายกันนะคะที่เขาใส่โหลไว้อะ ใครจะซื้อเขาก็จะไปหยิบให้เป็นอันๆนะคะแต่ถ้าเราทอดเองได้ทอดเองเป็นเนี่ย เราจะได้ของใหม่เพราะว่าน้ำมันน่ะ ที่ค้างทอดมาแล้วค้าง2 วัน 3 วันหรือค้างเป็นเดือนน่ะเราทานเข้าไปก็ไม่ดีนะ เราทอดทานเองเลยนะคะสูตรนี้พอดีเป๊ะเลยนะคะ ค่ะเราไปรอตอนทอดเสร็จแล้วแล้วจัดจานกันเลยนะคะ ถั่วทอดของเราเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะไม่ได้ใส่สีอะไรเลยสีจากธรรมชาติเลยนะคะ เหลืองทองกรอบเลยนะคะสีธรรมชาติกรอบ พอเราทิ้งไว้ให้เย็น เราใส่ขวดโหลเก็บอย่างนี้นะคะ เก็บได้นานนะ เก็บเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยนะคะเรามั่นใจว่าเราทำเองนะคะ ไม่มีสีไม่มีวัสดุเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถั่วเราก็ล้างสะอาดนะคะทุกอย่างเลย ทำตามสูตรนี้เลยไม่ยาก ไม่ยากเลยนะคะ แป้งกิโลทำได้เยอะมาก แป้ง กิโลหรือถั่วกิโล2กิโลเนี่ยทำได้เยอะมากเลย ไม่ต้องไปซื้อขนมแพงๆอะไรมากมายเลยนะคะแล้วอร่อยมากเลย ถั่วตัวนี้อร่อยมาก ค่ะเรามาลองชิมกันเลยนะคะ เรามาลองชิมกันเลยพี่ปานจะกิน ฟังเสียงความกรอบนะว่าเป็นยังไง กรอบมากเลยนะคะ ถั่วพอดีเนี่ยเราทำเองเราดูได้ หรือจะทำกินทำขายได้หมดเลยนะคะ สูตรนี้พอดีเป๊ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติพอดี พี่ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ